สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมดูทีบอลนะครับ ซึ่ง ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะยังไม่อัปเดตอีกเลย ก็เข้าใจได้นะคะเพราะเกมนี้เนี่ยอัปเดตทีหนึ่งเนี่ยโคตรนานแต่อัปเดตทีหนึ่งมันจะเหมือนจะเป็นอัปเดตใหญ่ทุกทีเลย ไม่ค่อยจะมีอัปเดตเล็ก อย่างเช่นอันนี้ดู เก็บ ภาพต่อไปคือนี่ แล้วก็มีเรืออยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีลุงขายเลมอน อัปเดตทีอัปเดตใหญ่อะทุกคน ดูสิ เราจะมาเล่นโหมด multiplayer เพราะผมไม่ค่อยเล่นมันนานไม่ได้เล่นมันนานแล้วอะทุกคน เสียงเพลงที่คุ้นเคยอะทุกคน โหตัวเหลืองอ๋อย <laughs> อ่ะ โฆษณา มันยังไม่โปรดรอเลยโอ้ เล่นอันนี้แบบมือเปล่าก็ได้ เพราะฉันคือไอเหลือง อ่ะอะไรเนี่ยเฮ้ยใครระเบิดวะเอ้ยเอ้ย ตัวยัง The โปบอโปใช่ไหมเนี่ยหรืออะไร ไอแฮกเกอร์แบบ มันไม่ใช่แฮกเกอร์นะไอแฮกเกอร์ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอ่ะเฮ้ย <laughs> เออใครยิงวะเออรู้ละใครยิงรู้ละใครยิง ทุกคนดู เอาเว้ยเต้นเพื่ออะไรวะ <laughs> คนดูนะ น่า <laughs> No ปักดีแก้ว <laughs> เกดเด็กโคตรชั่วเลยโว้ย ตาย ผมว่ามันไม่ใช่บอกนะไอ้ดำอ่ะ เออยิงไม่โดนจะยิงเพื่อ เรียบร้อยตายเอ้ย อีกแล้วเหรอ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยนึกว่าไม่ใช่ศัตรูนึกว่าไม่ใช่ศัตรู ยิงไม่โดนเลย ระเบิดไป เพลงคือแล้วเพลงอีกแล้ว เหยียบศพด้วยนี่ มันมีคนอยู่ตรงนั้นอะ แปะ แปะ เออ เฮ้ย มีคนยิง แกใช่ไหม ชัดเจนเลย มีใครยิงวะ เลือดฉันเหลืออันนี้แล้ว เอ้ย ไอ้นั่นคู่ปรับผม เอาไป นี่แน่ ไอ้ ไม่โดน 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 เออ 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 เฮ้ย มานี่แล้ว เฮ้ย ฉันเกิดอยู่ที่ไหน อ้อ หวัดดีไอ้แดง เปิดมายิงเลยหรือ เอาให้ยิงไม่โดนสักบากเลย ไม่สักบากอะไรล่ะ ผมเห็นมันยิงอยู่นะไอ้นั่นน่ะ ฉันจะยิงแก ฉันจะยิงแก ทำไมยิงไม่โดนมาสักทีวะ อ้าว เรียบร้อย เกิดใหม่แล้ว นั่นไง ไอ้น้ำเงิน ทำไมมันไม่ใช่ยิงศัตรูวะ เฮ้ย นั่นไงกองทัพของไอ้นั่นน่ะ เอ้ย วิว เอาวิว เอาเว้ย ไม่เจอ เออ เอาเว้ย แปะ แปะ เอาเว้ย <laughs> จนเพื่อนช่วย ระวังหลังด้วยล่ะเพื่อน นั่นไงมันเกิดตรงนั้น อ้าว เอ้ย เรียบร้อยเลย สวัสดีครับ ผมคือลุงขาน้ำเลมอน ผมเห็น เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย มันจะขึ้นอันนั้นว่ะ ยิงหัวแม่งว้า เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวนะ เอาเว้ย เดี๋ยว มันมีคนตามหลังอะ เอาเว้ย โปรนี่หว่า <laughs> ไปละ ฉันจะโปรไปอะ ไปอะ ไม่อยู่ละ <laughs> โปรนี่หว่า <laughs> เพื่อนอย่าไปยุ่งกับมันนะ มีอาชีพกายไปแหละ เฮ้ย มีคนยิงอย่างอะ เปล่า เออมีคนยิงฉัน อ้า <laughs> เสียงแบบ ใครไม่ยิงวะ ใครยิงวะ โอ้5 นาทีเลยเหรอ ชิบหายแล้ว อันนั้นใช่โปรใช่ปะวะ ใครไม่ได้ เลยไอเซิร์ฟดีกว่าไอ้นี่แม่งโปร โอเคทุกคนเรามาเปลี่ยนนี่กันดีกว่า อันนี้แหละ สวัสดีครับอ้าวเราไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> อ้าว ผมมีลูกระเบิดอยู่หนึ่ง ระเบิดไอ้นั่นกำลังโดนยิง เรียบร้อย เอาเว้ย เรียบร้อยอ้าว ไอ้นี่มันจะได้ โอ้ยเรียบร้อย บ้านมันนะโกวิ ใครแม่งยิงวะ อย่าคิดว่าฉันจะชนะ เรียบร้อยเรียบร้อย ใครแม่งโปวะไม่ใช่โปหรอกมันแค่นั้นอะ ฉันแพ้แล้ว ไอ้นี่มันชอบใช้ดีจังวะ เรียบร้อย ได้ อย่าใช้โปร นิสัยไม่ดี มีใครยิงหลังวะ เห็นแล้วว่ามันอะไรนะ
Target destroyed.
เออ มีคนยิงฉัน ปืนนี้มีข้อเสียก็คือมันโดนจุกง่ายครับ
Target destroyed.
ไอ้นี่มัน
Target destroyed.
อ่ะ
FBI, open up.
มันมีคนอยู่ตรงนั้นอะ
Target destroyed.
ไอ้นี่มันชื่อภาษาพี่ผมอะอะไรคือพี่ผู้ผอวะ
No.
อ้าว โอเค คราวนี้ผมจะไม่พูด
Target destroyed.